น่ารักจริงๆเลย MV นะคะก็เมื่อกี้เราได้ดูกันไปนั่นก็เป็น MV ของภาพยนตร์ประกอบภาพยนตร์คุณนายโฮนะคะแต่ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องคุณนายโฮเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นขอต้อนรับเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องดาต้านะคะแล้วก็
เมรันค่ะ
เมรันนี่เมรันชื่อคนชื่อเมย์หน้าตาดีทุก
ครับผม
ถูก
คน จริง
เออ <laughs> โอเคอ่ะงั้นทักทายคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับผมนะฮะ
ค่ะแนะนำหน่อยว่าเล่นในเรื่องเป็นใคร
ค่ะ
เออ
character เป็นยังไง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดาต้า ดรัลชรัสค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นน้ำตาลค่ะ เป็นเพื่อนสาวของคุณนายโฮค่ะ
อ่า
อ๋อเป็นเพื่อนสาวนะ
ครับผมนะ
เพื่อนสาว
คะ
ฮะ
เรียกได้ว่าเป็นกระเทยเลย
เป็นเพื่อนสาวอย่างเงี้ย
สาวจริง
อ่ะ
แล้วด้านของเมลาล่ะคะ
พี่เมย์
ค่ะสวัสดีค่ะเมรันนะคะ
มีแฟนคลับ มีแฟนคลับด้วย
เมรันจรันทรราศีนานนท์รับบทมะนาวค่ะ
มะนาวนี่เป็น character เป็นยังไงคะ
เป็นแบบว่าเปรี้ยวสุดชีวิตคือนางเนี่ยจะไม่สนใจผู้ชายเพราะนางอ่ะเคยโดนผู้ชายอกหักแบบหักอก
อ๋อ
ค่ะโอ
โดนผู้ชายหักอก
หักอกนาง
หักอกเออ
หักอกนาง
อ๋อ
หักอกจนแบบว่ารู้สึกว่า
เออ
ฉันไม่งอผู้ชายละ
อ่า
อ๋อ
เอาแล้วทำไมถึงเปรี้ยวขนาดนั้นล่ะฮะ
ก็เพราะรู้สึกว่าตัวเองสวยและรวยมากอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ก็เลยต้องเปรี้ยวนิดนึงเก๋ๆอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ
Yeah
โอเค
ก็คือ character จะตรงข้ามกัน
แต่เป็นเพื่อนกับ
เลยในเรื่อง
เป็นเพื่อนกัน
คุณนาย
ใช่ เป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ
ได้อะค่ะ
อือหือ
ถามอย่างนี้คือสงสัยว่าเป็นเพื่อนกันได้ยังไงเหรอ
นี่เราไม่ได้เป็นคนพูดอะไรเลยนะ
เออ
หน้าบอกทุกอย่าง
หน้าบอกอุ้ยแต่แล้วหน้าเราออกขนาดนั้นเหรอไม่จริงเลยค่ะ
ใช่ อะไรเหรอคะ
ก็เป็นเพื่อนกับพี่ชมพู่เล่น
ใช
ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนกับพี่ชมพู่แต่
่
ครับผม
character คือแตกต่างกันเลย
ใช่เป็นตัวแทนของผู้หญิงคนละแบบ
ใช่
อันนี้จะแบบเป็นสไตล์หวานหวานใส
อือหือ
แต่จริงๆ ข้างในก็คือแข็งแกร่งแล้วก็แบบว่าแรง
ครับ
จริงๆ ก็เป็นคนแรงแต่แบบ
แรง
แรง
อ๋อ
แต่ว่าภายนอกนี่แบบว่าใส่เสื้อสีชมพูแบบว่า
หวานหวา
อีอีอะไร
นอะไรอย่าง
อีอี
อย่างงี
งี้ดูแบบน่าทะนุถน
้
คลีคลี
อม
ใช่ใช่ดูแบบบอบบางบอบบางแต่จริงๆ
อีอีครุครี
ข้างในแบบนางแข็งแกร่งมาก
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ก็แสดงว่าจะไม่โฮง่ายเหมือนกับคุณนายโฮ
ไม่โหง่ายแล้วก็เป็นคนมั่นคงเรื่องความรักแบบ
อ๋อ
มั่นใจในเรื่องความรักมาก
นี
ครับผมอ่ะเล่า
่นะคะ แล้วทางด้านของมะนาวเราเมรัน
เล่าถึงของมะนาวบ้าง
มะนาวเหรอคะก็เหมือนกับว่าเราอ่ะจะเป็นเพื่อนคุณนายโฮเนี่ยแหละที่ชอบโฮตลอดเวลาแล้วเราจะเป็นตัวแบบว่าอะไรอะไรของมึงไอ้อะไรร้องอะไรร้อง
อือหือ อ๋ อ
เออ
เป็นอะไร
คานอะไรเงี้ยเออ
รำคาญเป็นอะไรมากปะเนี่ย
เป็นตัวดุเป็นตัวดุ
เป็นตัวดูเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แต่มะนาวก็ร้องด้วยหรือเปล่า
ไม่มะนาวจะแบบมีความรู้สึกว่าการร้องไห้ไม่ใช่วิถีของผู้หญิงอย่างเรา
ของดิฉัน
แบบผู้หญิงแข็งแกร่งอะไร
อ๋อ
อาจจะเคยร้อง
เงี้ย
เรา
มาแล้วแล้วก็แบบพอแล้ว
พอแล้วใช่
ร้องจนน้ำตาหมดแล้วไง
เออ
ถูก
บิดไม่ออกแล้วจริงๆอะไรประมาณนี้ก็คือ
<laughs> น้ำตาบดบ่อแล้วอย่างเงี้ยเหรอ เออ
ใช่
จะเป็นสองคนนี้ก็คือจะคอยปลอบคุณนายโฮ
ใช
ใช่คอย
คนหนึง่จะปลอบแบบ
ค่ะ
ช่วย
เบาๆอย่างนี้ไหม
ก็ไม่เชิงหรอกค่ะแต่ก็เบากว่านี้ค่ะ
อือ
อันนี้เขาจะเห็นใจแบบโอ้ยแกฉันเข้าใจไอ้นี่บอกว่า
เออ
อ๋อ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปปลอบเพื่อนเลย
อ๋
ช่างเขาอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างเงี้ย อย่างงี้
อ
เล่าสักนิดนึงได้ไหมถึงภาพยนตร์เรื่องนี้
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ความเป็นมาเป็นไปมันเป็นยังไงบ้าง
คือถ้าเดี๋ยวเล่าหมดเดี๋ยวต้องไปดูแล้วนะคะ
อ้าวเล่านิดเดียวสิฮะ
spoil แล้วเต็มที่
นิดเดียว
ตอน จบนางเอกตายอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ
เออ
ขี่คอมาด้วย
เปล่าพระเอก
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตาย
คนละเรื่อง
ชัตเตอร์ เออ
โอ้พอ
เออ ให้แฟนคลับถ่ายรูปไม่ได้ไม่แฟนคลับ
ฮะ
เอ้ยอย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าถ่ายรูปเลย
เมรันแต่ทำไม ไม่ใช่
ถ่ายกันเอง
แฟนคลับเมรันแต่ไม่ถ่ายเมรันเลยถ่ายกันเองเออเลิศว่ะ
ไม่ได้ถ่ายกันเองขอบคุณมากขอบคุณมากมานั่งด้วยกันเลยมา
เออ แฟนคลับเยอะมาก
ก็คือจริงๆเป็นเรื่องของเรียกว่าคนที่ไม่เหมือนกับถูกทอดทิ้งไม่สำคัญ
อืม
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าผู้กำกับนะคะพี่ยอดเนี่ยเขาอยากเสนอว่าจริงๆคนเราเนี่ยบางทีอยู่กับคนที่จำเป็นแต่คิดว่าเขาไม่สำคัญ
ครับ
เข้าใจไหม
อืม
เก็ตป่ะ
เหมือนเส้นผม
เหมือน
พอจะเข้าใจ
บางภูเขา
โดนละเลยต่ลอด
ใช
เออ
เวลา
คือคุณนายโฮเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องอยู่ตรงเนี้ยเขาจำเป็นต้องอยู่แต่เขาอะไม่มีความสำคัญที่ต้องอยู่
อ๋
อื
เขาก็เลยท้อเขาก็เลยกลายเป็น
อ
ม
คนขี้แง
ก็เป็นปมนางไง
อือหือ
เป็นปมของคุณนายโฮ
เออเป็นไงบ้างครับทำงานร่วมกับพี่ยอด
อะไรอย่างเงี้ย
สนุกสนานพี่ยอดเป็นคนที่ hyper มากค่ะ
อ่าฮะ
<laughs> อันนี้มาพ่วงกับนะ
คือเขาเป็นคน จริงๆแอบเมา
เมาเมา
เดี๋ยวมานะเนี่ยเดี๋ยว
อย่าไปบอกพี่ยอดนะ
ไม่บอกไม่บอก
มานะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ยอดมา
ไม่บอกเดี๋ยวเราดูดเสียงให้
เออดู
เดี๋ยวเราดูดเสียงให้ปุ๊บ
อย่างงี้ไป
ตรงนี้เลย
<laughs>
อย่าไปบอกเขานะว่าเป็นรายการสด
ไม่ทันละมั้ง
โอเคโอเค
เดี๋ยวเราดูดเสียงให้
เราไปเล่นก่อนบ่ายไหม
<laughs> อย่าไปบอกคนรายการสด
อ่ะโอเคตกลงจะเมาพี่ยอดไหม
อ่ะเมาเมา
อ่าได้ได้
โอเคเมา
เมา
ฮะได้
พี่ยอดคือเขาปกติเนี่ยเอางี้ดีกว่าผู้กำกับจะต้องอยู่หน้ามอนิเตอร์
อ่า
อ่ะใช
ครับ
่
ใช่ไหมแต่ผู้กำกับคนนี้ไม่เคยอยู่หน้ามอนิเตอร์เลยค่ะ
อยู่
อ้าวอยู่
ทำไมอะไปอยู่ไหนอะ
หน้า
ไหนอ่ะ
อยู่หน้าเซต
brief
คือสมมุตินี่คือตากล้อง
อ่ะฮะ
เขาจะสวิตช์เองสวิตช์เองไม่ใช่สวิตช์แบบนี้นะคะสวิตช์
ตากล้องอยู่ ฮะ
จริงๆคือแตะทีนึง
<laughs>
สั่งแบบ
สวิตช์ไปอีกคนนึงแตะทีนึงสวิตช์ไปอีกคน
อ๋อ
เขา
นึง
เหมือนรู้ใจกันนะคะแบบว่าจูนกันมาแล้วแล้วแบบแตะอันนี้ไปทางซ้ายแตะอันนี้ไปทางขวา
เป็นระบบสัมผัส
อ๋อ
ระบบสัมภาษณ์ touch screen
อืมใช่ touch screen
เออแล้วตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
อันนี้จะเป็น touch skin
ใช่ touch
เออแล้ว
ทัชสกิน
screen
skin เนี่ยแหละ
touch
เออ
เออ
ใช
screen นิด
ประมาณนั้นอ๋อ
่
นึง
จะทำงานแบบรู้ใจกัน
ใช
ใช่
ประมาณนั้น
่
แล้วก็ทำงานเร็วมากค่ะ
แล้วก็ทำงานเป๊ะมากด้วยเนาะคือแบบนักแสดงนี่คือแบบ
อือหืออือ
take สอง take ตลอดเลยอะแบบ
จน
อือหือ
เออ
ไม่มี
ดาต้าหันมาถามเมย์ว่าตกลงเราเล่นดีหรือว่าเขาไม่สนใจเรา
take สอง take ผ่าน
<laughs> เขาปล่อยผ่านทำไมเขาปล่อย
เขาก็ไป
ปล่อย
ผ่านตลอด
ปล่อยผ่าน
ผ่านปล่อย
เลย
เรารู้สึกว่าเราอยากทำการแสดงอีกครั้งหนึ่ง
ผ่าน คือ
เออ
รู้สึกว่าเราไม่ดีอย่างเงี้ยเหรอ
บางทีอะ บางทีอย่าง
เรารู้สึกว่า feel ยังไม่ถึง
ใช
ใช่คือเหมือนอย่างตอนพี่เทพอะค่ะพี่เทพในเรื่องก็มาเล่นเป็นแฟนของน้ำตาลนะคะ
่
อ่า
ครับ
แบบ
ฮะ
มี take หนึ่งที่พี่เขายังแบบรู้สึกว่าตัวเองตะกุกตะกักยังไม่มั่นใจพี่ยอด่ผ่านผ่านผ่านพี่เทพแบบ
ใช
ฮะ
เออผ่านเลย
ผ่านเลยชอบแล้ว
<laughs>
ชอบความตะกูตะกักนี่แหละ
ใช่ดูธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกว่า
คือแบบชอบธรรมชาติใช่
อ๋อ
ไอ้ความไม่เป๊ะเนี่ยแหละคือเป็นสิ่ง
มันคือ
มันเป็นเสน่ห์
ที่
ธรรมชาติ
อ๋
เป็นเสน่ห์
รู้สึกไหมคะว่าหนังพี่ยอดแต่ละเรื่องจะแบบดูเป็น
อ
feel เป็น mood แบบธรรมชาติมาก
อ่าใช่ดูไม่
อ่
ดูไม่
เกรง
า
make
ไม่แบบเมคอะไรประมาณนี้
คือบางทีเขาก็ชอบแอบอัดตอนซ้อมอะค่ะ
อืม
โดยที่เราไม่รู้ตอนซ้อมเล่นธรรมชาติ
เออ
แต่พอเอาจริงทุกคนแบบ
อ่า
เอ
ซีเรียสอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าอ๋ออัดไปตั้งแต่ได้ตั้งแต่ตอนซ้อมแล้ว
อก็จะไม่ใช่
อ้าว
คือตอนแอบอัดตอนซ้อมไว้
คือเอาที่ซ้อมเนี่ยเอาไปใช้
อาจารย์ไปแล้วใช่เพราะดูธรรมชาติดี
ใช่ ประมาณนั้น
relax ดี
อืม
เออ
พอเราเข้าไปดูในแบบเอ๊ะทำไมมันไม่มีตอนนี้นี่ตอนที่เราแบบ action แล้ว
เพราะ
<laughs>
มันไม่มีนี่
อันนี้เราซ้อมไปนะ 5-12แล้วเราเล่น
อ่ะ
เออ
ลูกเนี้ยเราซ้อมไปอ่ะเขาเอาอะไรอย่างเงี้ย
เอาแต่จริงๆแล้วอ่ะเนี่ยที่มันเร็วมาก
เอา
take สอง take เนี่ยเป็นเพราะว่าพี่ยอด เป็นคนที่พุ่มกับที่เป๊ะมาก
อือ
ครับ
ก็
หือ
คือก่อนที่จะเข้าไปหน้าเซตจริงๆเขาจะซ้อมกับเราเนี่ย
เลย ทำกันบ้านมาเยอะแล้ว
เยอะมากหลายรอบมากคือมานั่งเนี่ยหมดเลยนักแสดงที่จะเข้าซีนเนี้ย
ใช่
อือหือ
ครับ
มาต่อบทต่อบทต่อบทอย่างเงี้ยจนทุกคนแบบว่าเป๊ะหมดแล้ว
บรีฟ ต่อ
อ่า
เรียบร้อย
เขาจะเหมือนกับว่า train มาเรียบร้อยแล้วแหละ
ใช
ใช่
ไม่น่าพลาดแล้วแหละ
่ มันเลยเร็วตรงนี้ไม่ได้แปลว่าไม่มีคุณภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมีคุณภาพนะคะตรงนี้เนี่ย
<laughs> ต้องไปดูนะคะถึงจะรู้อะค่ะว่าพวกเราโกหกหรือเปล่า
ครับ อ่า
เออต้องไปดูแล้วจะได้รู้ว่าเออ feeling นี่มันเป็นธรรมชาติมันเป็นยังไง
อ่า
เอ อประมาณนี้
นอกจากทำงานร่วมกับพี่ยอดเนี่ยยังมีศิลปินที่เป็นตลกมากมายเป็นยัง
อ่าฮะ
ใช่ค่ะตอนแรกแบ
ไง หลุดบ้างไหม
โอ้มีแบบว่า
บว่าเอ๊ะยังไงดีไม่เคยร่วมงานกับ ตลกอย่างนี้เลยอ่ะ
ตื่นแต่ดูนี่ดู ไม่ดูเป็นคนขี้อายมากเลยนะ
<laughs> อันนี้
โอ้ยพี่อาย
ตัวเองไม่ได้เป็นคนตลกเลยแต่อย่างใด
ไม่ได้เป็นคนตลกเราเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็แบบไม่เคยเล่นมุกอะไรใดๆทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เชื่อ
อ๋อฮะ
แต่ ที่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะนาคอมกับพี่โกติอะค่ะ
อ๋อโอเคฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้กับนักคอมแล้วก็พี่โก
ไม่ใช่
<laughs> ได้ได้มุก
อ๋อ
ได้
อ๋อ
ได้มุก
มุกมาจาก
อ๋อ
มา
ได้มาจากโอ้ยเราก็
โอ
ก็ได้กับนาคอมก็มีลูกเป็นชมพู่อะค่ะ
้ เออเออ
ไม่เราก็ฟังแบบไม่ค่อยหูไม่ค่อย
อ๋อ
อ๋อ
ดีไง
เราไม่เคลียร์เราไม่เคลียร์
โอเค
เข้าใจได้เข้าใจได้
ได้ประมาณนี้
ก็แต่นาคอมกับพี่โกเนี่ยต้องบอกว่าต้องไปดูเลยนะเรื่องนี้เพราะว่า
อืมอืม
เราจะล้างภาพความเป็นตลก ของแกออกหมดเลยทั้งสองคนจากที่เราเห็นนาคอมที่ตลกใช่ไหม
อ๋อ
อ่าใช
คะ
่
โกติที่ยังไงแบบพี่โกก็สนุกสนานเป็นคนสนุกสนาน
ครับ
ค่ะ
แต่เรื่องเนี้ยดราม่าหนักมาก
อ๋อ
จากเล่นตลกตลกมาเล่นดราม่า
ใครจะไปคิดว่าเรื่องนี้มีดราม่าแล้วดราม่าไปอยู่กับคนสองคนนี้ด้วยที่ชื่อว่านาคอมกับพี่โกติ
แต่ไม่ได้ อือหือ
โอ้ยไม่เชื่อนะคอม
อืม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 โอ้
เนี่ยนะจะดราม่า
แต
ลองไปดูลอง่ไปดู
ไม่ได้แปลว่าดราม่าอันนี้จะไม่ตลกนะคะเพราะว่าด้วยความเป็นนาคอมกับพี่โกยังไง
อ่า อ่า
อ่าใช
ก็ตลกเป็นดราม่าก็ยังตลกแต่ว่า
่ แต่ตัวเขาเองอะต้องเล่นดรา
ใช่
แต่คุณอ่ะ
ม่า
ใช่
อาจจะน้ำตาไหลซึ้งๆก็ได้แล้วก็ขำไปด้วยก็ได้
เฮ้ย นี
อัน่เนี้ยเป็น
ขำขำพร้อมน้ำตาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
อ่าฮ
่
โอ้โหเฮ้ย
ะ
คือจริงๆเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ หัวเราะเคล้าน้ำตาเยอะมากเพราะ
อ่า
อืม
ว่าตัวคุณนายโฮเองพี่ชมพู่ที่เป็นนางเอกนี่คือ
ครับ
หลายๆฉากมากๆต้องหัวเราะไปด้วยแล้วร้องไห้ไปด้วยค่ะก็ไม่รู้ว่าเจ๊แกทำได้ยังไงแต่
โอ้ย แล้วอย่างนี้ผมจะปรับ feel ทันไหมอ่ะ
เออ
เอาจริงๆเพราะว่าในฉากหนึ่งสมมติ15วิ30วิเนี่ยแต่ว่า
เออ ค่ะ
พี่ชมพู่เนี่ยจะต้องเล่นแบบประมาณ4ความรู้สึก
โอ้โห
ใน 30วิใน
อยู่ใน
ใช่ใน
15
15
30
30 วิเนี่ยเห
วิ
ใช่
รอ
คือ
ใช่
มีทั้งดีใจร้องไห้เสียใจโกรธแล้วหัวเราะตอนหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้ย
เฮ้ย
จริงๆ
นึก feel ไม่ออกอยากให้เมรันทำให้ดูหน่อยอ่ะ
<laughs>
อันนี้เรียกว่าแกล้งตาย
ดีดีไม่เพราะว่าเห็นเมรันเล่าแล้วแบบเหมือนเข้าใจ feeling อ่ะ
เออ
จริงถ้าทำได้เราก็เป็นคุณนายโฮแล้วอะ
ใช่
<laughs>
พี่ชมพู่ก็ตกงานไปแล้วมั้งเนาะป่านเนี้ย
ชมพู่ก็ชมพู่อะจะทำได้อะ
เออ แล้วร่วมงานกับพี่ชมพู่เป็นไงมั่ง
เขาน่ารักมากนะคะต้องบอกว่าที่เราเห็นว่าซูเปอร์สตาร์จะเข้าถึงยากหรือเปล่าจะมีองค์เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อ่า
ประทับองค์
<laughs> ประทับองค์อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเป็นคน
เออ
nice มากแล้วก็ทำงานแบบ มืออาชีพจริง ๆ แล้วอย่างแบบเวลาบทที่เขาจะต้องร้องไห้หรืออะไรเงี้ยไม่มีการมานั่งแบบหยอดน้ำตาเทียมอะไรอย่างงี้ไม่มีนะคะ
ไม่
ร้องเอง
ใช
ต้องรอ่บิวแบบขอ5
ร้องเอง
นาทีได้ไหมคะรอบิวไม่ต้อง
ไม่ no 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 ไม่ต้องแบบบิ้วก่อนนะอ่ะทุกอย่างนิ่งนิ่งนิ่งให้ทำอารมณ์ไม่ต้อง
ใช่ค่ะ คือเหมือนกดสวิตช์สั่งได้อะ
คือ 5 เสียง2 ได้เลย จริง
กดสวิตช์ปุ๊บมาเลย
อืม
ๆจริงๆ
พี่ยอดก็ไปแตะเหมือนกันมา <laughs> ตอนสกิน
แต่ร้อง
อันนี้ไม่
แตะ
ร้อง
อย่างนี้เลยป่ะ
แต่จริงๆอ่ะมีฉากที่เป็นฉากเต้นด้วยใช่ไหมคะ
อือหือ
เต้นเสร็จเต้นปุ๊บ ต้องร้องไห้แล้วคือพอเต้นเสร็จปุ๊บน้ำตาไหลเลยอ่ะ
คือทั้งเต้น ทั้งมี dialogue
อืม
แต่ในทั้งหมดอะ
สุดท้ายอะต้องน้ำตาไหลแล้วก็ไหลออกมาจริงๆ
ต้องน้ำตาไหล
โอ้สุดยอดนี่ต้องไปดูต้องไปดู
โอ้ย ผมว่าดูหนังเรื่องนี้ออกมาผมต้องเป็นบ้าแน่ๆเลยอ่ะ
โอ๊ยไม่
เอ้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรปกติก็
ต้องไปดูต้องไปดู
คือจริงๆเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีความบ้าอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็รอวัน
เออ
อ๋อ
ที่จะดึงมันปลดปล่อยมันออกมาค่ะ
คือมันอย่างนี้หนังจะบอกเราว่าบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่เราร้องไห้อะเรื่องนี้บ่อยๆอะทำไมเราถึงรู้สึกว่า
อืม
sensitive กับเรื่องนี้จัง
ฮะ
เราก็ไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเองใช่ไหม
อ่า
ครับ
ทีนี้พอไปดูเรื่องนี้นะคะไปเจอคุณนายโฮเนี่ยที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนอะ
ฮะ ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะมีปมของเขาอะนะคะเ
อือ
ครับ
ขาก็จะเหมือนจะเล่าว่าจริงๆแล้วคนเราอะมันไม่ใช่ไม่มีเหตุผลหรอกที่มันร้องไห้ออกมา
หือ
อือฮึ
มันมีแหละแต่บางทีอะเรา
เออ
เราไม่รู้
ก็เก็บมันไว้ในใจแล้วเวลาคนถามว่าร้องไห้ทำไมไม่รู้อะ
อื ม
อ้าว
อืม
อย่างนี้
ก็ไม่บอกไง
ร้องไห้แบบไม่รู้สาเหตุคือบางทีมันเป็นปมในใจที่แบบและ
ไม่รู้
มันอาจจะลึก
ปมแต่ละคนมันไม่เหมือน
มันเป็น
มาก
กัน
ปมใช่มันเหมือนถูกจี้
แล้วอาจจะมี
เออ
ปม
หลายอันด้วย
ใช่โดยที่เราไม่รู้ตัวว่าอ๋อเราเป็นปมอันนี้เหรอพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาปุ๊บเราต้องร้องไห้ตลอดเลยอะไรเงี้ยเรื่องนี้มันืก็เหมือนกับว่าอ๋อกลับไปนั่งเราก็ได้กับตัวเอง
อะไรประมาณเนี้ย อ ม
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็อาจจะได้กับคนรอบข้างด้วยเพราะว่าเรื่องนี้นี่เน้นมากๆในเรื่องครอบครัว
ใช
เรื่อ่งการไม่ละเลยซึ่งกันและกัน
อืม
ใช่คนในครอบครัวสำคัญที่สุด
นี่ ถือว่าเป็นหนังที่แบบว่าเกี่ยวกับครอบครัว
ใช
ใช่ค่ะแล้ว
่
นะคะ
ก็อาจจะได้ในแง่มุมของความสัมพันธ์ด้วยเพราะว่าผู้ชายไปดูเรื่องนี้ก็อาจจะเข้าใจผู้หญิงมากขึ้นว่าทำไมผู้หญิงถึงต้องร้องไห้
เอออย่ามาแบบรำคาญร้องอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว อืม ใช่
เนี่ย
เออ
แล้วก็ผู้หญิงก็อาจจะเข้าใจผู้ชายมากขึ้นด้วยเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงรำคาญ
ก็จะเข้าใจ
เออเออ
หรืออะไร
เออดีฮะดีดีดี
เดี๋ยวโอ้โหแล้วนู้นน่ะรีบเลยดีครับดีดี
เพราะว่าพี่ยอดที่ทำ research นะคะไม่ใช่อยู่ดีๆเขาคิดว่าทำไมผู้หญิงชอบร้องไห้วะแล้วก็ทำเลย
อืมอืม
ใช
ไม่ใช่
่
เออ
คือเขาเหมือนแบบไปทำการบ้านเลยคือ research ผู้หญิงจริงๆเลยว่าไหนไหนบอกมาซิว่า
อ่าฮะ
ว่าทำไมถึงร้องไห้
ทำไมถึงร้องไห้อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นสาเหตุนู่นนี่นั่นแล้วโพลสำรวจมากสุดก็คือไม่รู้หรอก
ไม่รู้ว่าทำไมแต่
ไม่รู้สาเหตุหรอก
ไม่รู้
ร้องอ่ะ
แต่มันอยากร้องอ่ะ
อยากร้องเลยมันเป็น
feel ตรงนั้นน่ะ
feeling อ่
เออ
เอออ่ะแล้ว
อะไรประมาณนี้
ะ
อย่างนี้ทั้งสองคนชีวิตจริงนี่ขี้แยกันหรือเปล่า
มีอันไหนที่เป็น feeling มั่งปมอยู่ตรงไหนบ้าง feeling ของตัวเอง
<laughs>
<laughs> ปมอยู่ตรงนี้
ผม
ปม มัน
เออ
จริงๆจริงๆเป็นนะแบบคือเวลาที่เรารู้สึกว่าเราแบบถูกทอดทิ้งอ่ะเราจะแบบว่าน้ำตาไหลได้ง่ายกว่าปกติคือปกติเป็นคน
อืม
อ่า
ไม่ค่อยร้องไห้แต่แบบพอมีเรื่องเนี้ยปุ๊บสมมติแบบ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกทอดทิ้งปุ๊บ
ไม่มีคนสนใจ อ๋อไม่มีคนสนใจ่ปุ๊บ
ใช
นอยเลย
ดูเป็นแบบ
ห่อเหี่ยว
แบบเรียกร้องความสนใจอ่ะ
loser อ่ะเป็นแบบ ถ้าเกิดเมื่อไหร่รู้สึกเป็น loser เป็นคนที่ไม่สำคัญอย่างเงี้ย
อ๋
อืม
ไม่มีคุณค่า
อ
ใช่ใช่
ตื่นมาเราไม่มีงานทำ
เช่นแบบคุยกันอยู่ เฮ้ยเออมาน่า
เออ
<laughs> ไม่สนใจอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ร้องแล้วนี่ร้องแล้ว
<laughs> ร้องแล้ว โอ้โห เอออยากให้เธอร้องเลย <laughs> นะ
อย่างเงี้ยนะคะก็จะเหมือนกับว่ามานั่ง ถามตัวเองได้ว่าว่ะไม่สำคัญแล้วทำไมเราต้องร้องไห้วะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น
อ๋
ประมาณ
ปมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ในเรื่องก็เป็น
ก็อาจจะได้วิธีแก้ด้วยว่าทำยังไงถึงจะได้เลิกร้องไห้จากหนังเรื่อง
อ๋อ
ฮะ
นี้
ดีจังเลยอ่ะ
มีเฉลยด้วยค่ะ
ทำให้เลิกร้องไห้ได้เลยเหรอ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
ก็ในหนังเขาว่าอย่างนั้นนะหมายถึงว่าตัวคุณนายโฮเองอ่ะสุดท้ายก็
ก็สามารถแก้ปมตัวเองได้
แก้ปมได้
อ๋
เหมือนทำให้เข้าใจตัว
แต่ต้อง
อ
เองมากขึ้น
ใช่ใช่เหมือน
ใช่
ประมาณนั้น
สำรวจตัวเองมากขึ้นแล้วก็ต้องไปดูว่าคุณนายโฮเนี่ยเขาแก้ปมตัวเองยังไง
ใช่
นะเผื่อว่าจะได้เป็นแนวทางในการแก้
เออ
แก้ปมตัวเองบ้าง
ปมของแต่ละคนได้
ถูก
อ๋อ
อะไรประมาณเพราะปมแต่ละคนอย่างที่บอกไปไม่เหมือนกันบางคนแบบร้องไห้กับเรื่องแบบเล็กน้อยซึ่งอีกคนนึงอาจจะบอกเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองร้องทำไมแต่คือไม่ใช่ปมของเขาไง
ใช
ใช่
อะไรประมาณนี้
เรื่องใครเรื่องมันจริง
นี่สู้คนนี้ไม่ได้เขาร้องไห้เพราะถุงพลาสติก
ๆทำไมอ่ะ
ถุงพลาสติกโดนรถชนร้องไห้
เฮ้ยฉันไม่ <laughs> ไม่มันเป็น
เป็นน้องเนยหรือเปล่า
<laughs> เป็นน้องเนยรักโลกอ่ะนี่ไม่กินผักด้วย
น้องเนยรักโลก ใช่ไหมไม่จิ้มฟันเสร็จแล้วก็วางต่อ
วางต่อเผื่อคนให้คนอื่นได้ใช้ต่อบ้างเป็นคนแบ่งปัน
เออ ดีจริงๆเลยนะฮะสุดท้ายครับผมเดี๋ยวให้ทั้งสองฝากผลงานแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปดูหนังเรื่องนี้หน่อย
เอ้ยไม่ใช่ขนาดนั้น อือหือ
ค่ะก็อยากฝากคุณนายโฮนะคะกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยเพศที่3 4 5 6หรือ อายุเด็กๆหรือแก่ไปแล้วก็ตามนะคะเพราะว่าคุณนายโฮเนี่ยในเรื่องเนี่ยมีพูดตั้งแต่วัยเด็กเลยแล้วก็ยันแบบว่า
อืม
ลงเอยสุดท้ายเนี่ยนะคะก็คือ เราจะได้เรื่องของความแบบเบาใจเบาสมองไม่ต้องคิดมากแล้วก็ได้สาระกลับไปด้วยทั้งๆที่มันเหมือนจะไม่มีแต่จริงๆ
อืม
ซ่อนไว้
<laughs> แต่มันมี
อ้าว
แต่สาระมีแต่มันซ่อนไว้
มันซ่อนไว้ คุณ
ถึงมัน
เออ
ต้องหาให้เจอ
ใช่
สาระมีอยู่จริง
จริงๆคุณไม่ต้องหาจริงๆคุณเข้าไปดูคุณจะ
มันจะได้เองโดยที่ไม่รู้ตัวเลย
get เอง ใช่ใช่ใช่ถึงมันจะดูเลอะเทอะแบบอะไร
ใช่
<laughs>
อะไรพ่อหายตัวได้น้องเป็นกระเทยอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าไปแล้วคุณก็จะรู้ว่า
เออ
ใช่
อ๋อเรื่องมันคือสิ่งที่ต้องการจะสื่อคืออะไร
เหตุผลมันเพราะอะไร
เออ
ค่ะ
และที่สำคัญคือเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะคะ
อ่
นะคะ
วัน
า
วันนี้วันแรก
นี้วันแรก
อ่า
อยากไปดูมากอยากไปดูมาก
ซึ่ง feedback ดีมากๆหลังจากที่เราไป survey การแอบเนี่ยไปเป็นคนดูตั้งแต่เมื่อคืน
อืม เออเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ไปเช็คเรตติ้งก็ปรากฏว่ากระแสดีมากๆแล้วก็วันนี้ก็ได้ไปถึงโรงภาพยนตร์เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เห็นว่าอุ๊ยมาจองกันตั้งแต่รอบ 10 โมง 11 โมงเที่ยงอย่างเงี้ยก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคนที่มาดูแล้วแต่ไม่ใช่ดูครั้งเดียวแล้วก็จบไปได้เพราะว่าบางทีครั้งนี้คุณดูกับเพื่อน
อือฮึ อือฮึ เราก็รู้สึก
อืม
ครั้งหน้าคุณไปดูกับคุณพ่อคุณแม่ไป
อะไรอย่าง
ใช
ดูกับแฟนไปดูกับ่กิ๊กไปดูกับอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย เออไปดู
อ่
เพราะหลายๆค
กับเพื่อนอะไร
า
นพูด
ได้
หลายๆคนพูดเหมือนกันนะว่าเอยอยากดูอีกแบบเข้าไปดูแล้วอยากกลับไปดูอีกอ่ะ
อืมนี่
ก็รู้สึกปลื้มปริ่มกันไป
ใช
ครับผม
นะโอ้ยแต่
่
นะฮะ
จริงๆต้องบอกว่าภาพยนตร์หรือว่าหนังที่พี่ยอดทำไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง
ใช
ค่ะ
่
จริง
จะรอวันที่ฉลอง100
การันตีค่ะ
ล้านนะฮะ อ่า
ๆดีใจเหมือนเล่นกับเขาด้วยเลย
<laughs>
อ๋ การันตีนะคะ นอกจากนี้ยังมีพี่เลแมคโดนัลล์มาสร้างสีสันด้วย
อ๋อใช่เมื่อกี้เห็นแล้วสุด
เออใช่
ซึ่งจะพลิกเลยทีเดียวพลิกแบบ
ยอด
character ของพี่เลเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆในเรื่องนี้แล้วต้าแนะนำจริง
ปกติเขาดูที่นิ่งๆ cool ๆแต่อันเนี้ยเขาจะมารูปแบบใหม่ ซึ่งสาวๆรับรองสาวๆต้องชอบและกรี๊ดเดี๋ยวนี้
อืม
รวมทั้ง
โอ้โหเห็นแค่เมื่อกี้ teaser อ่ะ
แค่เห็นเมื่อกี้ที่แบบว่า
ใช่ปะ
โดนไปหนึ่งชุดก็อึ้งแล้วอ่ะ
เออ แบบเฮ้ยพี่เลได้ขนาดนี้เลยเหรอพี่เลแบบว่าพูดมาแบบว่าไฟแลบเลยนะ
รวมทั้ง ใช่
จริงๆอยากถามพี่เลมากว่าเห็ดเผาะคืออะไร
อืม
<laughs>
<laughs> ประมาณนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมีถามเหมือนกันนะ
อ่า
อ๋อจริงๆเหรอใช่ไหมใช่ไหมต้องไปถามต้องไปดูว่าเห็ดเผาะมันคืออะไร
ต้องไปดูนะ
ใช
เออ
นะคะ
่
ครับผมนะฮะอ่ะ
แหมแต่ต้องบอกว่าวันนี้น่าเสียดายมากเวลาเราน้อยมากเลยจริงๆยังสนุกอยู่เลยอ่ะ
ใช่โอ้อยากคุยอีก
โห
เนาะ
ครับ
ยังไงดี
ขอต่ออีกชั่วโมงได้ไหมอ่ะ
งั้นไม่ไปแล้วนะเดี๋ยวนอนนี่แป๊บนึง
นอนนี่
โอ้ไม่ได้แล้ว
<laughs> นี่แขกบอกว่าจะนอนนี่แล้วไม่ไปแล้ว
จะนอนนี่แล้วเหรอ
ก็ว่าก็โอเคนะ
เออ
เออได้อยู่นะ
มันนิ่มๆอ่ะ
<laughs> เอาโอเควันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองคนมากครับขอบคุณครั
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะค
บ
ขอบคุณเมรันแล้วก็ดาต้านะค
ะขอบคุณค่ะ
ครับผมนะฮะก็วันนี้ก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆมาแนะนำกันนะฮะกับ
ะ ใช่แล้ว
H Play นะครับผมก็อย่าลืมสะสมตัว H
ใช่แล้วนะอย่าลืมสะสมนะเพื่อที่จะได้ลุ้นรับกันว่าใครจะได้รับรถยนต์ Honda Brio รวมไปถึงกิจกรรมของยาย่าณเดชน์
ใช่ครับผมยายาณเดชน์ชวนแดนนะฮะ www.truemove-h.com นะฮะ /ณเดชน์ยายาครับผม
ใช่แล้วค่ะวันนี้เฮเดย์ของเราหมดเวลาแล้วจริงๆพรุ่งนี้เฮหลอนใครจะมาเล่าเรื่องผีต้องมาติดตามกันนะคะแต่วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ